สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ และก็ FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม คลิปนี้อยู่กับเจ้าเกษตรพัฒนา บทนี้ช่างเบิร์ดจัดให้ ให้มัมเลย แล้วเอาจักรยานไฟฟ้ามาขี่ไทย สายจวด สายจวด มา วันหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า 70-80 ไร่ครับ ลงเกือบหม่องเดียวเลยแบบบ่ย้าย เกี่ยวเบิดคืน เกือบสอดแจ้งเลยเป็น 100 กว่าไร่ครับ คนขับหลายมันเฮ็ดได้สบาย เบิ่งแล้วแล่น ปากบักอย่างใหญ่เนาะ โอ้ มา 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 เจ้าปลดหนี้ ห่วย ความให้ โอ้ คนว่าได้อ้าย ข่อยเมื่อย ไปแล้วครับ โอ้ ครับ ซิ่งโพดพี่เอ้ย เดี๋ยวแล่นนำเรากัน ไป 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 โอ้ย มื้อนี้ก็คือลงทุนแต่ว่า กูมื้อนี่เขาบ่แล่นปานนี้ได้ เอ้ย ล่มท่า ความให้สมบัติ ว่ากันไว้เท่ากัน มับ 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 มาลูกพี่ โอ้ย หมอบเป็นหมอบเลยเว้ย โอ้ เขาล่มได้พี่ เขาล่มได้นี่ ก็มันเขายืนได้พี่ มันซิ่งคักเลยเว้ย เออ น้ำบ่มีครับ พันแล้วเลย โอ้ย วัดฮอดขอบง่าบ่เกือบ 4 เมตร โอ้ย ปาก อ่ะดันมาโอเค ผู้ขับก็คือสิบ่เมื่อยทำผู้ไทยดอกเนาะ โอ้ยดูดเข้าดีแต่ว่าสเปคไอ้หนุ่ม แต่ว่าเป็นตัวเดิน10เท่าใหญ่ สุดโต้สุดวินสุดหยังนี่เล่าเฮ็ดไม่เบิดนะครับ เลือตู้เฮ็ดไม่วินไล่วินไม่ เบิดทุกอย่าง เบิ่งความคล่องที่ล่ะ เกี่ยวเบิดขึ้นสอดแจ้งได้แบบบ่ติดแล้วเนาะ โอ้ยปั่นจำต่อ เออแล้วว่ามีโหลดเลยครับ แน่นอนแต่ว่า โอ้ยขี่มอไซค์แล้วน้ำพายก็จะปาน ว่าท่านดอก ยางเท่ากันแท้ก็บ่ได้ย่านตกหลุมครับ โอ้ยแบบจวดเลย เอา ดันดัน จอยเบิดข่อยเนี่ย เฮ็ดข่อยคักไรเว้ย เออ ปีละพันกว่าไร่บ่เกินจริงนะครับ งานเพิ่นนี่ มันจอไว้แล้วหน้าปี เอาทำจะบ่ทันครับเพิ่นเราเป็น100ไร่ละ นะเจ้าพาขวม ข้อยก็ขวม ดันแบบสุดเนาะ ข้อยก็ดันคือกัน เอา โอ้ย จัมโบ้มา ไปเมื่อยได้ เดี๋ยวพาไปซิ่งก่อน